วัดพุทธพรหมยาน วัดนี้อยู่บนเกาะรัดอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรา เราจอดรถที่ลานจอดรถโพธามิก ต้องนั่งเรือข้ามฟากไปนะคะ ข้ามแม่น้ำบางปะกงค่ะ แต่นิดเดียวเองเรามองเห็นวัดพุทธพรหมยานเลยนะคะ ค่าบริการเรือไปกับ 5 คนคนละ 20 บาท ถ้าเกิน 5 คนก็คนละ 20 บาท ถ้าน้อยกว่า 5 คนก็คิด 100 บาท เราไปกัน 3 คนก็ 100 บาท วันนี้วันปีใหม่ 1 มกราคม 2565 พี่จ๋าพี่นงกลุ่มบำเพ็ญบุญ ชวนเราไปทำบุญที่วัดนี้เราไม่เคยไป เพราะว่าวันนี้ต้องนั่งเรือข้ามฟากไปทำบุญถวายสังฆทาน เลยอยากไป ค่าเรือ 100 บาท พี่จ๋าพี่นงกลุ่มบำเพ็ญบุญก็จ่ายให้ เป็นทั้งสะพานบุญ ชวนคนไปทำบุญไปฟรีบริการจ่ายให้ทุกอย่าง สาธุอนุโมทนาบุญค่ะ ลานจอดรถท่าเรือ เขาว่าเป็นของวัดพุทธพรหมยานนะคะ ซื้อไว้ทำเป็นท่าเรือข้ามฟาก เพราะว่าไปเกาะได้ทางเรือทางเดียว อนาคตเขาว่านะคะ ว่าหลวงพ่อเจ้าว่าท่านจะทำสะพานข้าม เขาว่านะคะ เรือที่เรานั่งก็เป็นการทำบุญค่าน้ำมัน ค่าแรงงานของคนขับเรือ ได้บุญไม่ติดหนี้สงฆ์เราโทรเรียกเรือแล้วนะคะ เพราะว่าเรือจะพาเราไปและก็ส่งเรากลับ ช่วงนี้เรารอเรือกันอยู่นะคะ วัดพุทธพรหมยาน ก็มองเห็น ด้านหลังเราตรงนู้นนะคะ สวยงาม เป็นรูปเรือด้วยค่ะ ที่อยู่ด้านหลังพี่จ๋าพี่นงกลุ่มบำเพ็ญบุญ คือวัดพุทธพรหมยานนะคะ จุดนี้อากาศแดดเยอะค่ะ แดดร้อนมาก แต่ลมแรงเย็นสบายคลายร้อนได้ค่ะ ท่าเรือก็อยู่ในน้ำขยื่นไปก็ขยื่นมาค่ะ ซูมให้เห็นตามความจริงเลยนะคะ ว่าวัดนี้หน้าตาเป็นยังไงค่ะ ตามจริงว่ายน้ำข้ามคลองไปได้สบายเลยนะคะ ค่าบริการเรือไม่ได้ไปเรือลำนี้นะคะ เรือหางยาวจอดก็เลยลงไปถ่ายรูปค่ะ โบกมือลา คณะนี้ไปทำบุญเลี้ยงพระวันปีใหม่ ที่วัดพุทธพรหมยานมากันแล้วนะคะ สนุกสนานอิ่มบุญสุขใจเลยค่ะ มากันเยอะนั่งจนเรือเอียงเลย ขนข้าวของไปทำที่นู่นแล้วก็เลี้ยงพระวันปีใหม่ เขาบอกว่าเริ่มต้นดีชีวิตเป็นมงคลค่ะ เรารอให้เขาขึ้นให้หมดก่อนนะคะ ข้าวของเขามากมายเลย เราก็เก่งเหมือนกันนะ ลมก็แรงแรง ถือทั้งล่ม ถือทั้งไม้เซลฟี่ ลมแรงตั้งขาตั้งไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพัดกล้องล้ม
อย่าหาทำ อย่าหาทำ
ตอนนี้ลงเรือกำลังจะไปวัดพุทธพรหมยานกันแล้วนะคะ ซ้ายทีขวาทีถึงแล้วค่ะท่าเรือพุทธพรหมยาน
ก่อนไง มาจ่ายตังค์ก่อนแล้ว
วันนี้อยู่ เราขึ้นจากท่าเรือแล้วนะคะ หมุนให้ดูรอบๆ 180 องศาแล้วเราจะเดินให้ดู วัดนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีวัฒนธรรม ท่องเที่ยวสายบุญ วัดพุทธพรหมยาน ตั้งอยู่ตำบลบางตลาด อำเภอคลองเขื่อน แล้วก็ตั้งอยู่บนเกาะรัด เป็นเกาะน้ำจืด มีเนื้อที่ 2,000 ไร่ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีแม่น้ำบางปะกงล้อมรอบ เนื้อที่วัดมีประมาณ 50 ไร่ แล้วโครงสร้างและสถาปัตยกรรมของวัดทั้งหมดประกอบด้วยสีขาวมุกประดับแก้ว รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะเดินไปดูเรือทิพย์วิมานสีขาวมุก ตั้งตระหง่าน อยู่บนเรือมีองค์พระวิสุทธิเทพ สมเด็จองค์พระปฐม ปางพระนิพพาน และสมเด็จ พระยายมราช ทุกอย่างตั้งอยู่บนเรือ เพราะว่าวัดนี้อยู่บนเกาะ ห้องศาลาทุกอย่างฐานเป็นลำเรือทั้งนั้น เสาธรรมจักรสลับโคมไฟ สีขาวมุกตัดกับสีทองวิจิตรการตา บริเวณวัดสวยงามสะอาด สงบ อากาศดีบริสุทธิ์ สามารถเดินชมทิวทัศน์ตามธรรมชาติ แม่น้ำบางปะกง ด้านบนมีอะไรเดี๋ยวเราจะไปดู แต่ด้านข้างเราเห็นพระพุทธชินราช หมุนให้ดูธรรมชาติ จำไม่หมดถ่ายวิดีโอช่วยจดช่วยจำ พระพุทธชินราชเป็นพระที่ถูกจำลองมากที่สุด เพราะเป็นพระโชคลาภ ธรรมจักรหมายถึงล้อแห่งธรรม คือจักรแห่งธรรมอันประเสริฐ ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงหมุนให้ขับเคลื่อนไปในใจของชาวโลก รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมชาติ สาเหตุที่เรียกว่าล้อแห่งธรรม เพราะว่าสมัยพุทธกาลล้อทำให้เกิดการขับเคลื่อนสะดวกสบายขึ้น ไม่ว่าจะเดินทางใกล้ไกล ก็ล้วนต้องอาศัยล้อทั้งนั้น ล้อจึงเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญ ความมีอริยธรรมของเมืองที่เจริญแล้วในสมัยนั้น พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา ก็เป็นการหมุนวงล้อแห่งการเคลื่อนที่ ไปเพื่อนำความเจริญในจิตใจไปสู่ชาวโลก เมื่อพุทธกาลเป็นล้อเกวียน ปัจจุบันล้อรถยนต์ ล้อเครื่องบิน เพราะล้อจริงๆนำความเจริญ อะไรนะ ฮะ อยู่นี่เหรอ เดินไปได้ไม่เท่าไหร่เลย ก็มีคนตะโกนมาว่าให้เราระวังหมา เพราะว่ามีหมาบางแก้วด้วย ต้องขึ้นบันไดขึ้นไปดูชั้นบน ว่าชั้นบนมีอะไร ถอดรองเท้าวางไว้ที่ชั้นให้เรียบร้อยก่อน
แต่ว่าน่าจะ
ว้าว สีเงินสะท้อนแสงระยิบระยับเลยอ่ะ มองด้วยตาสวยกว่าถ่ายรูปออกมาอีกอ่ะ เป็นสีเงินทั้งหลัง ไหว้พระบูชาพระขอขมาคาถาเงินล้าน
ขอบคุณพระรัตนตรัย พระพุทธรัตนะ พระสังฆรัตนะ ในปัจจุบันชาติก็ดี ในชาติที่เป็นอดีตก็ดี เจตนาโดยรู้เท่าถึงการก็ดี หรือรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี สี่ มีหมู่สาม ขอองค์สมเด็จ พระชินสี ศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ ตราบเท่า เข้าสู่พระนิพพานเถิด อวาทานยังสัมปติจามิ นาสังสิโมภาวะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมปติจามินาสังสิโมธัมโม ตังจันทโต อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุ
ทำบุญใส่บาตรพระ 28 พระองค์ บาตรก็ระยิบระยับ ถ่ายมานิ่งๆ ไม่สวยเหมือนมองด้วยตาเปล่าเลย นี่แหละต้องมาทำบุญที่วัดพุทธพรหมยานเอง เพราะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นค่ะ
ใจให้ใช้ไปก็เป็นโแล้วเขาไม่ได้บอกเรา กับให้แล้วทำไมไม่ เราเข้าใจที่เราไม่ดีหรือเปล่า เราไม่ดีหรือเปล่า ก็บอกเรา